นี่ยุกยุกยักยักนี่หันก่อนนี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เออนั่นแหละไอ้ขี้มัน
เมื่อกี้มันไปแป่งปุ๋ย
นี่มันจะเอาไปตัวช่วงไหนปะ
กับปุ่นใกล้ใกล้
ขายตัวจะได้นี่
โอ้โห
น้องกินแหละ
นี่นะ
นะ โอ้
ป้ากระถมถมไว้แล้วเอาเฟียงโป๊กไว้
เนาะ โอ๊ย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 เนี่ยนะอ่า
พ่อป้าเอาขี้มัน
นี่แหละไอ้ขี้มัน
เอาขี้มันไปแป่งปุ๋ย
นี่มันจะเอาไปตัวช่วงไหนปะ
กับปุ่นใกล้ใกล้
เข้าภาษาเนาะ เออหันละหันละหันละโอ้ตัวแต่ตัวว่ะ
นี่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 
โอ้ตัวแต่ตัวว่ะ
นี่ มีจัดนักอ่ะนี่แม่นมดนะนี่นะโอ้โห
ตัวแม่พอมอกแหละ อืมนักเต้นนักว่ะ
นี่แม่นมดนะนี่นะ
โอ้
แม่นมดนี่
พันอยู่หลังมันเลยหลังพันเลย
เอาดู
โอ้
โอ้
นี่แม่นมด
อื
แม่นมดนี่
อันนี้ทำได้เลี้ยงอย่างมันแต่ปล่อย
ม
มันได้เลี้ยงไงมันออกคนเดียวกัน
นี่ธรรมชาติโบขี้เนาะ เออนี่ตัวผู้นี่งอมานี่
นี่ขี้มันนี่
อ๋อมันกินยังเป็นอาหารนี่
นี่ก็มันก็กินเฟียงกินอย่างนี้กันนี่นี่แม่นมดกัน
เนี่ยนะ
ตัว
กี้บุกกับ
ตัวสองตัวก็ได้ครับกำกำมาก่อน
มันถึงมุดเข้าไว้หน่อย
มันเป็นเป็นกวางกันเจ้า
อืมแต่ถ้าทำอาหารได้นะครับ
ให้ได้จะแม่นมดนะนี่นะ
นักว่ะ โอ้หน้ากวางมาตั้ง
แม่นมดนี่
อันนี้ทำได้เลี้ยงอย่างมันแต่ปล่อย
มันได้เลี้ยงไงมันออกคนเดียวกันนี่มันป้าไปให้กระสอบไป
นี่ธรรมชาติโบขี้ นี่
อืม
นี่มันนักแน่นักว่ะ
อืม
นี่ตัวผู้ตัวแม่ไม่หูเลยเนาะ
โอ้โหไปอู้ร้านแม่นมดนี่ดู
อืมดู
นี่
เอ๊ะ
โอ้
ไอ้ยังพัน
นะ
ด้วงกว่าง
กวาง เจ๊ก็ว่า
กินได้เหรอ
กินแน่
กินได้กับปุ่นใกล้ใกล้
เข้าภาษาเนาะ เดี๋ยวหยับอีมันก็อยู่ปืนนี่นะนี่ปืนเนี่ย
มีกะ
นั่นเด้อ
ตึงปืนก็มี
โอ
ลายหันก็มีนี่
้ไป
แล้วค่ะ
เอาตัวเท่ละอันนี้มีก็นี่มีกันมีขี้นี่ นี่นี่มันแข็ง
นี่นี่แข็ง
เอางามก็ ลองที่นี่
มันก็มีอีมุมงมีหมดอะ
ไอ้มีอยู่กวาง
มีหมดแหละ อืม
แต่พงหันนี่นัก
ตัวเกี่ยวอัน
ตัว ด้วงกวาง
ครับ ลักษณะมันเป็นยังไงครับ
นี่กวางส่ง
อันมันจะมีกวางหลายอย่างเนาะมีเขาบ่มีเขา
อืมอันนี้เลี้ยงไว้ก็หรือว่าจะได้ครับ
บ่ได้เลี้ยงเจ้ามันมันจะมีธรรมชาติของมัน
ครับ นะครับ
เจาะ เป็นธรรมชาติของมันนี่นะ
ครับ
ขี้มันเอาไปแปลงปุ๋ยมักเจาะ
อ๋อ
เอาไปใส่ปุ๋ยไปแปลงปุ๋ยนี่นะ
ครับ
แปลงปุ๋ย
เดี๋ยวสิ ต้นแก้ว
ใส่เก้าไม้เก้าอย่าง ตัวมันนี่ตอนนี้ยังแบบเหมือนเคยกินเตือดต้องให้มันเป็นเป็นกวางกันเจ้า
อืมแต่ถ้าทำอาหารได้นะครับ
ไทยได้เจ้าคนที่เปิ้นมักกินประกาศทำเจ้า
แต่ห้องมือเนาะ
มันถ้ามันเป็นกวางเขาถึงมาเอากัน
อืมโอ้โหเนาะ
เขาหู
บินเอาก็นั่นบินเอา
อืม
ที่มันดำกิ๊กนะนี่นะคนนี้
อืมอืม
นี่แม่นมดนี่นี่ตัวไว้จำแกมนี่
ออกเป๊ะละ ออกเป๊ะละ นี่แม่นหมดแล้วเหรอ
นี่แม่นมดกันนี่
จันจัดเครื่องโค้ง
นี่นะ
เอาเสียลงไปข้างในเลยครับ